สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะครับจะพามารับชมชีวิต การเกษตรการเกษตรแบบ เลี้ยงงัวนะครับทุกคน ใครชอบชีวิตการเกษตรเลี้ยงงัว อย่างที่ผม กำลังลงคลิปนี้นะครับ เช้าวันนี้นะครับอากาศ สดใสเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงกลางวันแดดอาจจะร้อนก็ได้นะครับ นี่คือแมงงัวของผมนะครับเช้าวันนี้ออกมา กินหญ้า อยู่ทุ่งนา ชีวิตการเลี้ยงงัวของผมนะครับเลี้ยงแบบสบายๆบริเวณใกล้เคียงเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้ ไปเลี้ยงไก่ แล้วก็ การเลี้ยงนะครับ ได้หลายแบบเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงในฟาร์มนะครับให้มันกินฟางให้มันกินลำข้าว หรือ เปลี่ยนบรรยากาศให้มันมากินหญ้าอยู่ทุ่งนานะครับ นี่ครับหรือปล่อยเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนา การเลี้ยงงัวนะครับ นี่แล้วแต่พี่น้อง จะชอบแบบไหนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลี้ยงวัว ของผมนะครับ ผมจะเน้น ความอ้วนสมบูรณ์ เด้อพี่น้องเด้อ เน้นเนื้อนะครับให้มันอ้วนสมบูรณ์ เวลามันได้ลูกออกมามันก็จะทรงลูก ได้สวยงาม เหมือนงัวน้อยของผม พามารับชมงัวน้อย นี่ครับการเลี้ยงงัว แม่งัวสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ จะได้งัวงามลูกออกมาดี อ่า แม่งัวก็ต้องอุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เออแล้วก็ พ่อพันธุ์พร้อมนะครับ สองอย่างบวกกันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อพันธุ์ต้อง ดี นะครับ งัวน้อยผมนี่ครับนี่ครับสะดือใหญ่เด้อพี่น้องเด้อยาว เห็นบ่เห็นบ่ครับนี่ลำคอมันนี่ ยาวใหญ่เตี้ยน้อยเลย นมมัน ใหญ่คือกันเด้อพี่น้องเด้องัวน้อยนี่ครับ ช่วงนี้ใหญ่นะครับพ่น เห็นบ่ครับ นี่สีแดงนะครับ เหมือนซาโลเล่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ซาโลเล่ก็แบบนี้ นี่ครับมันชอบหยอกล้อได้ชอบบัดดุดพี่น้องเลยเวลาผมมาจับมันนะครับ อืมซึ่งมันก็คุ้นเคยนะครับ เคยจับมาตั้งแต่มันคลอดออกมา งัวน้อยของผมก็ได้อายุโอ้ยี่สิบกว่าวันแล้วเด้อพี่น้องเด้อยังไม่ถึงเดือนหรอกครับ นี่งัวน้อยนะครับการเลี้ยงงัวได้งัวน้อยออกมาคือกำไรของพี่น้องเกษตรกรหลายๆคน นะครับ นี่คือการเลี้ยงงัวแบบ วิถีชีวิต ของพี่น้องนะครับ นี่มีอีกหลายคนนะพี่น้องเด้อนะครับเลี้ยง ไม่ได้มีแต่ผมนะครับ มีอีกหลายๆคน นะครับ อีกฝูงหนึ่งฝนครับกำลังไหลมา ต้นสำสา ไทยฝูงนะครับ อีกฝูงหนึ่งพ่นครับ งัวแถวนี้ครับ พี่น้องเลี้ยงงัว หลายฝูง หาพี่น้องหลายๆครอบครัวนะครับ มีรายได้กับการ เลี้ยงงัวได้พี่น้องเด้อ นะครับ ได้ว่าท่านนั้น ว่างงานจะเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย นี่งัวหน่อยมันกัดบัดดูดมาหยอกผมพี่น้องเอ้ย มันมึนขึ้นอย่าง นะครับ โอ้ ปวดครับดีดงดีดงนะครับ งัวหน่อยแข็งแรงนะครับนี่ เรียนมาหยอกผมนะครับ อืม เอามางัวซาโรเล่ของผมนะครับ ซาโรเล่หนึ่งตัว เรียกคุณเอาลูกมันได้อพี่น้องเด้อ ผมคิดว่าผมอยากได้ลูกซาโรเล่นะครับ อ่าเลี้ยงต่อไปว่า มันจะเป็นแบบใดมันจะได้ลูกตามที่ ต้องการหรือไม่ซาโรเล่ซาโรเล่เป็นงัวที่เลี้ยงง่าย แต่ว่ามีหน่อยๆคนนะครับ ที่ จะได้ลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อ่าซาโรเล่ อ่าได้ไปได้ก็ต้องเลี้ยงต่อไปแหละพี่น้องเลย นะครับ เช้าวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน